เนี่ย
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหม
อันนี้คือเสียงโมเลยนะคะ
เสียงโมเวลาเขาเรียกเพื่อนทุกคน
อีกรอบหนึ่งชัดกว่าเดิมพี่โป้นะหันไปมองไม่มีใคร
พี่แตงโม มาหาบ้างไหมอ่ะ
ทุกวันจ้า
มาหายังไงบ้าง
ก็ช่วง7 วันแรกอ่ะ เขาก็จะมาในรูปแบบเสียงเนาะอย่างที่เราได้ยินตามคลิปต่างๆแล้ว หลังจากนั้นก็มาในแบบ มาเป็นกลิ่นบ้างมาเป็นเสียงแบบเสียงเดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบเหมือนเราแค่รู้สึกอันเนี้ยบอกก่อนนะว่าเป็นวิจารณญาณแต่ละบุคคลความเชื่อส่วนบุคคลด้วยเนาะ
ค่ะ
แค่รู้สึกประมาณนี้แล้วก็รู้สึกเหมือนเขายังมีชีวิตอยู่ บางอย่าง
อืม
แล้วก็ มีฝันถึงบ้างฝันเขามาสวนกุฏิตามนิสัยเขาอะมาเล่นมาแบบมา ก็อย่างล่าสุดตอนวันงานก่อนตอนที่สามอะเห็นว่าเขาอะปีนขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็ไปยืนกระโดดเต้นกระโดดเต้นแล้วก็มีเพื่อนอยู่แต่แล้วเพื่อนยืนนั่งนั่งงงว่าขึ้นไปเต้นทำไมบนหลังคาที่ลงมาคืออย่างเงี้ยแต่ถ้ามาแบบมาบอกเหตุการณ์อย่างเงี้ยของพี่ยังไม่มีนะ
อื
ไม่มีมาเล่าเหตุการณ์เลยไม่มีไม่กลัวเลย
ม อืม อยากให้เขามาหาจริงๆแบบเห็นเป็นๆเลยไหมคะ
มันไม่ได้อยากมาหาจริงอ่ะเพราะตอนช่วงเขาเสียแรกๆอะค่ะที่นิติเวชอะ ที่บอกให้เขา บอกว่าถ้ารู้สึกว่าอยากมา ก็มานะ
อืม
ให้อยากมาหาก็มานะไม่ได้การอะไรพอแบบเหงาเผื่อแบบไม่รู้จะไปไหนหรืออยากจะบอกอะไรเนี่ยก็ให้มาหาได้
ค่ะ
ไม่ได้ปิดกั้น
อืม เสียงแบบเรียกฮิปโปอะไรเงี้ย
ไม่ได้ยิน
คือตอนนั้นพี่ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินพี่ไม่ได้ยินตอนที่นักข่าวเดินมาบอกเลยว่าแม่แม่ฟังหรือยัง
อืม
แต่พี่ได้ยินก่อนหน้านั้นก่อนจะสัมภาษณ์อะ ตอนอยู่หน้าสอนอที่เคยเล่าให้ฟัง
คือเราได้ยินว่าเขาเรียกเรา
เรียกชื่อใช่สอนอเรียกพี่โป แล้วพี่หันไปมองไม่มีใคร
อืม
ก็นั่งคุยไปครึ่งชั่วโมงเลยนะแล้วก็เดินเข้าสอนออีกรอบหนึ่งชัดกว่าเดิมพี่โปนะหันไปมองไม่มีใครแต่พี่เสียงมาคุ้นๆว่าเสียงใครเพื่อนนี่แหละก็เลยมานั่งคำนวณเสียงดูว่าเสียงโม
อืม อืม อืม
อีกล่าสุดคุยกับโทรอยู่ดีมีเงาดำมุมจอ
อืม อันนี้คือพี่ก็เห็นด้วยใช่ไหมคะ
พี่ไม่เห็น
อืม
ทุกคนส่งมาให้ดูหมด ตอนออกอากาศไงเขาบอกว่าแม่เห็นไหมตรงมุมจอหมดมีความมาบางซึ่งกล้องไงคือกล้องเครน
อืม อืม
ใครไปหยิบตัวเครนครับ
เขายังวนเวียนอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆพี่แอนนาพี่ฮิปโปพี่พุดเดิ้ล
ใช่
อืม
ใช่
เห็นว่าพี่
แต่ไม่รู้นะเห็นเขาบอกบางคนก็เริ่มมาลาแล้วเลย
เขาได้มาลาพี่ฮิปโปบ้างไหมอะ
ยัง
ยังใช่ไหม
ไม่เห็นมาพูดอะไรเลยคือโมเขาเป็นคนคิดถึงคือเขาเป็นคนรักเพื่อนอะไม่กลัวพี่แค่รู้สึกว่าไม่รู้จะกลัวเขาทำไมเลยนะเพราะว่า เขาก็เป็นคน เขาไม่ได้เราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเนาะเขาก็มาหลอกแบบ
อืม
อะไรอ่ะ แค่แกล้งก็ดีใจแล้วอ่ะ
อืม
อืม คือเรายังรู้ว่าโอเคเขายังเขาอยู่หรือเขาแบบไม่ได้แบบทุกข์ร้อนอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะ
อืม
พี่อยากจริงๆใจทุกที่อยากให้เขาแบบไปอยู่ห้องกอดพระเจ้าอยากเขาไปสบายไม่มีทุกข์ไม่ห่วงอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
การที่มีห่วงมันก็มันทำให้เขาไปไม่ เคลียร์เนาะเราก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะเราก็ เหมือนถ้า เขาฮอนได้ อย่างเงี้ยก็อยากให้เขากลับมานะ
อืม
เพราะเขายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากทำเยอะแยะไปหมดเลยมันเป็นสิ่งที่มันดีทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เขาฝากไปด้วยมันแค่มันเร็วไป
อืม
แค่รู้สึกว่าเวลาสมมติคนที่เสียชีวิต แล้วถ้าเขาแบบ มันแบบลักษณะแบบมันไม่สามารถเก็บในโรงปกติได้อย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าโรงเย็นก็คือยังรักษาความเป็นร่างของเขาอยู่ได้บ้าง แล้วคนที่ได้ใช้โรงเย็นก็ได้ โมก็ได้บุญไปด้วย